ยินดีต้อนรับสู่ฟังตำนานสตอรี่ คืนนี้ขอพาท่านผู้ฟังเดินทางสู่ดินแดนแห่งตำนานลาว กับเรื่องเล่าที่ถูกกระซิบผ่านสายน้ำ เรื่องของหญิงสาวผู้หายสาบสูญกลางแม่น้ำคาน วิญญาณที่ยังไม่ไปเกิด และเสียงสะอื้นที่ยังคงดังอยู่จนถึงทุกวันนี้ นี่คือตำนานผีนางแอ่นแห่งเมืองหลวงพระบาง
ตำนานผีนางแอ่นแห่งเมืองหลวงพระบาง คืนใดที่แม่น้ำคานสงบเงียบ หากคุณได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้แว่วมาจากลำธาร อย่าหันไปมอง เพราะเธออาจจะกำลังจ้องคุณอยู่ หลวงพระบาง เมืองเก่าแก่ ที่แฝงไว้ด้วยกลิ่นอายแห่งอารยธรรมล้านช้าง ท่ามกลางวัดวาอาราม และภูเขาเขียวขจี มีแม่น้ำสายหนึ่งที่เงียบสงบ นั่นคือ แม่น้ำคาน ในยามค่ำคืน หากคุณเดินผ่านสะพานไม้ที่ทอดข้ามแม่น้ำสายนี้ คุณอาจจะได้กลิ่นหอมแปลกๆ ลอยมากับสายลม และเสียงเพลงโบราณที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน
เหตุการณ์สมัยก่อน เมื่อราว 80 ปีก่อน มีหญิงสาวงามนามว่า นางแอ่น เป็นลูกสาวของคหบดีท้องถิ่นผู้มั่งคั่ง รูปงาม ใจดี และเป็นที่หมายปองของชายทั้งหลาย แต่หัวใจของนางกลับมอบให้ชายยากจนคนหนึ่ง นามว่าคำสิงห์ ลูกชาวแพที่หาเช้ากินค่ำ ทั้งสองแอบพบกันยามค่ำ ท่ามกลางแม่น้ำคานที่เงียบสงบ สาบานรักใต้แสงจันทร์ว่าจะไม่พรากจากกัน แต่ความรักของทั้งคู่กลับถูกขัดขวางโดยบิดาของนามแอ่น ซึ่งไม่ยอมรับชายยากจนมาเป็นลูกเขย บิดาจึงวางแผนส่งนางไปแต่งกับขุนนางจากเมืองหลวง ในคืนหนึ่ง นางแอ่นหนีออกจากบ้านเพื่อไปกับคำสิง แต่น่าเศร้าที่ระหว่างการหลบหนี เรือของทั้งคู่ล่มกลางแม่น้ำคาน โดยไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น วันรุ่งขึ้น พบเพียงร่างของคำสิง แต่ร่างของนางแอ่นกลับไม่เคยปรากฏอีกเลย
คำเล่าลือในปัจจุบัน ชาวบ้านเชื่อว่า วิญญาณของนางยังคงวนเวียนอยู่ริมน้ำคาน รอคอยคนรัก และยังคงร้องไห้ในทุกค่ำคืนจันทร์เต็มดวง หลายคนเล่าว่า เวลาข้ามสะพานไม้ตอนดึก จะเห็นหญิงสาวชุดขาวนั่งริมฝั่งน้ำ หรือบางครั้งได้ยินเสียงสะอื้นแผ่วเบา ลอยมาตามสายลม บางคนที่ล่องเรือยามค่ำพบหญิงสาวขอโดยสารเรือไปอีกฝั่ง แต่เมื่อหันกลับไป เรือกลับว่างเปล่า
เรื่องจริงจากปากผู้เฒ่า มีตาเฒ่าคนหนึ่งเล่าว่า สมัยหนุ่ม เขาเคยล่องแพตอนเที่ยงคืน เพื่อไปส่งของให้ลูกค้า ผ่านบริเวณใต้สะพานไม้ ข้าได้ยินเสียงสาวร้องไห้ เสียงมันปนสะอื้น แล้วก็มีเงาผู้หญิงเดินตามริมตลิ่งข้าเร่งมือพาย พอลอยมาถึงใต้สะพาน ไฟที่หัวเรือก็ดับ หันไปก็เห็นผู้หญิงนั่งอยู่ที่หัวเรือ ไม่ได้พูดอะไร นั่งนิ่งๆ ข้าไม่กล้าหันไปมองอีกเลย จนถึงฝั่ง เธอก็หายไปเหมือนไม่เคยมีตัวตน
บทสรุปและข้อคิด แม้เวลาจะล่วงเลยมานาน ชาวเมืองหลวงพระบางหลายคนยังคงจุดธูปสวดมนต์ให้นางแอ่นได้ไปสู่สุคติ บางคนกล่าวว่า เธอยังรอใครบางคนอยู่ เธออาจไม่ใช่ผีที่มาเพื่อหลอกหลอน แต่เป็นวิญญาณที่ยังคงรอรักแท้ในคืนที่ไม่มีจันทร์ บางครั้ง ผีที่น่ากลัวที่สุด อาจไม่ใช่ผีที่อาฆาต แต่คือผีที่เศร้า ผีที่ยังรัก และไม่สามารถจากไปได้
เสียงสะอื้นยามค่ำคืนริมแม่น้ำ อาจไม่ใช่เสียงลมหรือจินตนาการของใคร แต่มันอาจเป็นเสียงของหัวใจที่ยังรอคอย ไม่เคยลืมคำสัญญา ขอบคุณที่รับฟังเรื่องเล่าจากฟังตำนานสตอรี่ แล้วพบกันในค่ำคืนหน้า เมื่อความมืดคลืบคลาน
คำสาปบ้านไม้สักในจำปาสัก ณ เมืองเก่าทางตอนใต้ของลาว มีบ้านไม้หลังหนึ่งที่ตั้งตระหง่านอยู่อย่างเงียบงัน ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แม้ยามกลางวัน เพราะเชื่อกันว่า ใครที่ก้าวล้ำเข้าไปในบ้านหลังนั้น จะไม่มีวันได้ออกมาอีกเลย นี่คือคำสาปบ้านไม้สักในจำปาสัก
บ้านหลังนั้นตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองจำปาสักราว 5 กิโลเมตร สร้างจากไม้สักทั้งหลัง หลังคาทรงสูงสไตล์โคโลเนียน โอบล้อมด้วยต้นไทรเก่าแก่และเถาวัลย์พันรัด เหมือนกับมีชีวิต ผู้คนในหมู่บ้านเรียกขานกันว่า บ้านแม่คำสาย แม่คำสาย หญิงม่ายผู้มั่งคั่งในอดีต ที่หายตัวไปพร้อมลูกสาวเมื่อคืนฟ้าคะนองเมื่อหลายสิบปีก่อน ตั้งแต่นั้นมา บ้านก็ปิดตาย และทุกครั้งที่มีใครพยายามจะเข้าไป อยากได้ไม้สักเก่าไปขาย กลับพบแต่ความสยอง เมื่อ 10 ปีก่อน มีคนงานกลุ่มหนึ่งจากเมืองปากเซ มารื้อบ้านเพื่อเอาไม้สักไปขาย แต่ในคืนที่สอง หลังจากเริ่มงาน มีเสียงผู้หญิงกรีดร้องลั่นมาจากชั้นบน ทั้งที่บ้านไม่มีใครอยู่ รุ่งเช้า คนงานคนหนึ่งหายไป ค้นเท่าไหร่ก็ไม่เจอ แต่มีรอยเล็บข่วนที่พื้นไม้ ลากยาวจากประตูถึงบันได และเลือดที่แห้งติดอยู่ตรงบันไดขั้นสุดท้าย โครงการรื้อบ้านจึงต้องยุติลงทันที และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีก คนเฒ่าคนแก่เล่าว่า แม่คำสายเคยเป็นเจ้าของโรงเลื่อยใหญ่ มีคนงานมากมาย แต่เธอกลับโดนใส่ร้ายว่าทำคุณไสยและฆ่าสามีตนเองเพื่อเอาสมบัติ ชาวบ้านรุมกล่าวหา สาปแช่ง และบางคนถึงขั้นทำร้ายเธอ จนวันหนึ่ง เธอกับลูกสาวก็หายตัวไปทั้งคู่ ทิ้งเพียงจดหมายแผ่นหนึ่งไว้ใต้หมอน ข้อความในนั้นเขียนว่า ใครที่ปรารถนาในทรัพย์ของข้า ขอให้ได้ไปพร้อมกับเงาตามตัวของข้า และจงเป็นทาสในบ้านหลังนี้ตลอดไป เมื่อ2 ปีก่อน มีกลุ่มวัยรุ่นจากเมืองไซเศรษฐา ท้าทายกันว่าใครกล้าไปถ่ายคลิปในบ้านตอนดึก หนึ่งในนั้นชื่อแซม นำกล้องและไฟฉายเข้าไปคนเดียว ขึ้นไปถึงชั้นสอง เขาไลฟ์สดให้เพื่อนดู ขณะไลฟ์ไฟฉายดับกระทันหัน และเสียงผู้หญิงก็แว่วมา ว่าอย่าเอาของข้า วางคืนที่เดิม ออกไปจากบ้านข้า จากนั้นภาพในไลฟ์ก็กลายเป็นจอมมืด แซมหายตัวไปอีกคน ไม่เคยพบศพ แต่พบกล้องและรองเท้าข้างหนึ่ง วางอยู่กลางห้อง ทุกวันนี้บ้านแม่คำสายยังคงตั้งอยู่แบบนั้น ไม่มีใครกล้าแตะต้อง แม้จะมีคนอยากซื้อไม้หรือปรับปรุงเพื่อเปิดเป็นรีสอร์ท เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเองยังเคยเล่าว่า เคยได้ยินเสียงคนเดินบนบ้าน ทั้งที่ประตูถูกล็อกจากด้านในทุกบาน เสียงเด็กผู้หญิงหัวเราะ เสียงไม้ลั่นเหมือนมีคนเดิน และบางครั้งเหมือนมีดวงตาหลายคู่จ้องมองออกมาจากบานหน้าต่างชั้นสอง อย่าหวังจะได้ของมีค่าจากคำสาป เพราะมันอาจแลกด้วยชีวิตของคุณเอง ขอบคุณที่รับฟังเรื่องเล่าจากฟังตำนานสตอรี่ หากคุณชอบเรื่องแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วพบกันในค่ำคืนหน้า เมื่อเสียงลึกลับยังคงเรียกหาจากบ้านไม้ต้องห้าม